สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องพระบูชา นะครับ ทุกท่านนั้นนะครับ ถ้า คนที่อยู่ในวงการพระเครื่องหรือว่าชอบพระเครื่องแล้วก็คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ถือว่าเป็นเหรียญ ต้นๆนะครับ ที่มีความ เขาเรียกว่ามีความนิยมนะฮะ มีความนิยมสูงมากแล้วก็ราคาแพงมากนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงกไหล่ทองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นองค์แชมป์นะครับนะฮะของ ผู้ใหญ่นะครับนะของผู้ใหญ่คือ เหรียญนี้เป็นเหรียญของท่านธีรพลนพลำพานะครับ ก็ เรียกว่าเป็นเหรียญที่ ยังหา เขาเรียกว่ายังหา องค์ที่ล้มแชมป์นะครับไม่ได้นะครับนะเหรียญแบบนี้นะครับ ราคาหลักล้านนะครับ หลักหลายๆล้านบาทนะครับนะ องค์นี้นะครับถ้าผมประเมินจากสายตานะครับ ของตัวเองก็น่าจะ สามถึงห้า ล้านบาทนะครับ อยู่ที่ว่า ใครจะกล้าซื้อกล้าขายหรือเปล่านะครับนะ หรือว่าอยากจะขายหรือเปล่านั่นเองนะครับ เหรียญนี้อยู่กับผู้ใหญ่เนี่ยก็คงจะ เหมือนกับว่าต้นไม้ไปสุดยอดนะครับนะ ก็คงจะไม่มีคนที่ ได้มีโอกาสได้ซื้ออีกแล้วนะครับ เพราะว่า ท่านนั้นก็จะชอบเก็บพระสวยนะครับ ใครมีที่สวยแบบนี้นะครับนะมีเงินหลักล้านแน่นอนนะครับนะน้องๆสมเด็จเหมือนกันนะครับ ถือเป็นพระเหรียญที่ แพงนะครับ หน้าตานะครับนะ เราดูอัตลักษณ์หน้าตาไว้นะครับนะ ดูว่าประมาณอย่างนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงนะครับ คือวิธีการพิจารณาเหรียญนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าตัดข้างกระบอกนะครับ หรือว่า ลักษณะการทำก็คือจะตัดเป็นเหรียญมาก่อนนะครับ เป็นเหรียญลักษณะเนี้ยเป็นรูปไข่นะครับตัดเหรียญมาก่อน พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาปั๊มมามาปั๊มที่หลังนะฮะ ก็คือว่าปั๊มหน้าปั๊มหลังเนี่ยปั๊มคราวเดียวกันเลย คือปั๊มอัด นะฮะ ปั๊มอัดในกระบอกนะครับ ตีกระบอกด้านข้างขอบเหรียญนะก็จะ เป็นรอยปลิ้นนะครับ ปลิ้นขึ้นมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนะ ด้านข้างก็จะ มีรอยเขาเรียกว่าเป็นรอยอัดกระบอกก็จะ เป็นลักษณะคือ ไม่ไม่ได้เป็นเส้นตัดนะครับนะ ไม่ได้เป็นเส้นตัดก็คือว่ารอยรอยตัดเฉือนไปเนี่ยก็จะเหมือนกับ คือ รูปที่ผมนำมาลงนี้นะครับนะเป็นมีแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่ได้มีขอบตัด เพราะฉะนั้นถ้าอธิบายไปเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ แต่ว่าให้รู้ว่านะครับว่า เหรียญแบบนี้รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ว่าข้างกระบอกนะครับ นะก็คือข้างกระบอก ก็ถามว่าเหรียญหนาหรือเหรียญบางนะครับ ก็เหรียญค่อนข้างหนานะครับนะจะไม่จะไม่ได้บางเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะหนานะครับ แล้วก็ เชื่อมห่วงนะฮะเชื่อมห่วงหรือว่าหูหูเหรียญนะครับ เอาไว้เพื่อเพื่อคล้องนะฮะก็จะมีรอยเชื่อมนะครับ ทีนี้ก็มาดูรายละเอียดในเหรียญนะครับ ความคมชัดนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยครับจำให้ได้นะครับจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับนะเนี่ยนะครับ ความคมชัดนะตัวหนังสือตัวหนังสือนะครับเป็นเป็นแท่งเลยนะครับนะเป็นแท่งเลยตัวหนังสือเรืออักษรนั้นเป็นแท่งเลยนะครับ หน้าหลวงปู่นะครับ หรือว่าจะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ หรือแม้แต่ตัวเลขพศนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแท่งนะครับ ซึ่งเราเอาง่ายๆนะครับนะ คือไอ้ชี้ตำหนิจุดตายจุดอะไรต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับนะหลายๆคนเซียนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาบอกไว้หมดแล้วนะครับนะผมเอาเป็นว่าเอารูปโดยรวมๆให้ดูนะครับ ว่าประมาณนี้แล้วก็ใช้ใช้รูปทั้งหมดนะครับแคปหน้าจอเอาไปดูนะครับ เอาไว้เปรียบเทียบกับพระที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อเป็นองค์ครู เพราะว่าเหรียญที่ผมนำมาลงไว้นะครับนะล้วนแล้วแต่เป็นเหรียญที่ ได้รับการยอมรับจากวงการนะครับนะจากวงการหรือว่าเป็นเรียกง่ายๆว่าแท้สากลนิยมนะครับ ถ้าเหมือนแบบนี้เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะอย่าเข้าข้างพระตัวเองนะนะครับ เพราะไม่มีประโยชน์นะครับนะ ถ้าเหมือนแบบนี้จริง ๆนะครับ เป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับนะมีโอกาส ที่พระจะแท้แล้วก็ได้รับเงินล้านแน่นอนนะครับ หลักล้านนะครับ ถ้าไม่ได้สึกจนแบบ โอ้โหแทบจะปอกมะม่วงได้นะครับนะ ถ้าไม่สึกขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็อยู่หลักแสน ถ้าหากว่าสวยๆเลยหลักล้านแน่นอนนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ อันนี้เป็นทองแดงเปลือยนะฮะเป็นทองแดงเปลือย ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่ว่าจะ ใช้น้อยนะครับ หรือว่าแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ยังสวยนะครับ เส้นสายลายเส้นนะครับ ดูให้ดีๆนะครับแล้วดูจดจำเอาไว้นะครับ พระปลอมนั้นถอดออกไปจากพระแท้นะครับนะเพราะฉะนั้น เขาถอดพิมพ์ไปเนี่ยก็จะคล้ายกันนะแต่ความคมชัดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ พิจารณา คือใช้ความ วิเคราะห์ส่วนตัวอย่าเข้าข้างพระนะครับ เพราะว่าเข้าข้างพระแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้หนูให้เราหูหนวกตาบอดนะครับนะหูหนวกคือไม่ฟังใคร ตาบอดคือก็ดูยังไงก็เหมือนอย่างนี้นะครับเขาเรียกหูหนวกตาบอดแบบนั้นนะครับ ถ้าเราหลงตัวเองปุ๊บมันจะทำให้เราเสียเงินเพิ่มเรื่อยๆเพราะจะเห็นพระแท้ตามแผงตามที่เขาขายตามอะไรต่างเนี่ยแท้ไปหมดเลยนะครับ โอ้นั่นก็แท้เอานี่ก็แท้นะครับนะ มันก็ทำให้เราเสียเงิน แต่แท้แล้วเนี่ย ถ้าเราคิดว่าแท้เนี่ยต้องลองไปแห่ไปขายดูก่อนนะครับนะตรงไหนที่เขารับซื้อเรานะครับนะ ที่รับซื้อนะครับ เอาหลักๆเลยของประเทศเราเนี่ยก็คือพันทิพย์งามวงวานนะครับ บางท่านเกลียดพันทิพย์มากนะครับนะไม่ไปหรอกพวกมาเล่นแต่ห้องพวกมาอะไรต่างถ้าเราคิดแบบนี้อคตินะครับนะหนึ่งอคติสองไม่รุ่งนะครับ ถ้าพระเราขายที่นี่ไม่ได้ ที่อื่นไม่ซื้อเราหรอกครับนะครับ ที่อื่นไม่ได้รับซื้อนะครับนะ บางที่เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าแท้แท้แท้ แท้ดูอย่างนั้นแท้ดูอย่างนี้ แต่ไม่รับซื้อนะครับนะไม่รับซื้อนะครับ ทำให้เราหลงทางไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นพระแบบซื้อสะสมอย่างเดียวนะครับนะแบบนั้นก็ไม่รุ่งนะครับนะแต่ถ้าจะเล่นแบบสะสมจริงๆไม่สนใจใครก็เอาเลยครับแบบนั้นจังว่านะฮะได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบว่าซื้อแล้วขายได้นะครับต้อง พยายามศึกษาให้แบบมันเป็นกลางแล้วให้มันแท้จริงๆแล้วก็ไปลองขายดูถ้าเขาบอกว่ายังไม่ใช่ไม่แท้ไม่มีพวกหรอกครับพระนะฮะพระไม่มีพวกครับพระแท้เนี่ยไม่ได้กลับบ้านแล้วครับพระนะครับเอาไปตรงนั้นน่ะได้กลับแต่เงินนะครับได้กลับแต่เงิน นะครับดูนะดูขอบนะเนี่ยขอบเป็นมันติ้นปิ้นตั้งนะครับผมก็จะมีทั้งรูปนิ่งนะฮะภาพนี้เป็นรูปนิ่งแล้วอีกรูปหนึ่งก็จะซูมมาให้ดูใกล้ๆในรายละเอียดนะครับนะจุดประสงค์ของผมนะฮะอย่างเดียวเลยก็คือว่าอยากให้ท่านนั้น ดูให้ติดตาจะได้ดูเป็นกันนะครับดูพระแท้ๆกันนะครับนะก็มีแค่นี้ครับเปิดดูหลายๆรอบเอาให้มันซึมซับเข้าไปนะครับแทนที่จะต้องไปซื้อหนังสือมาบางทีหนังสือเนี่ยมันดูมานั่งมานั่งเปิดบ้างอะไรบ้างต่างเนี่ยมันก็ลำบากนะครับหิ้วหนังสือไปหอบหนังสือไปมันก็ลำบากตอนนี้บางทีเรามีมือถืออยู่ตรงไหนเราก็เปิดดูได้ครับนะเปิดดูรวมรวมถึงนะฮะรวมถึงตอนที่เราเนี่ย จะไปซื้อพระหรือไปหาซื้อพระเดินในตลาดตลาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยก็ save ไว้เลยครับนะ save ไว้ไม่ว่าจะ cap หน้าจอหรือ save ไว้หรือ หรือนะครับนะหรือดูไปไปจนชำนาญแล้วขี้เกียจแบบเสียฟอร์มเวลาไปดูแล้วต้องมานั่งดูภาพในมือถืออย่างเงี้ยนะครับเราก็ เราก็ดูให้มันชำนาญซะแล้วก็ หาจุดสังเกตของเราส่วนตัวว่าเราจะสังเกตตรงไหนชอบยังไงเราก็ดูนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับเราก็จดจำนะครับไม่ต้องจดจำทั้งเหรียญก็ได้นะครับจดจำในจุดที่ที่ใดที่หนึ่งที่เราชอบที่เราคิดว่าเราจำแม่นตรงนี้ครับเอาแค่จุดเดียวเนี่ยเอาแค่จุดเดียวหรือว่าสองจุดเนี่ยนะครับให้มันเข้าเขาตรงเผงจริงๆนะครับเนี่ยอย่างที่ผมซูมเนี่ยผมซูมเข้าไปที่ยันเนี่ยสมมติว่าท่านท่านจำที่ยันได้ที่เดียวยันนี่ต้องคมชัดแบบนี้เป็นแบบนี้สมมุติอย่างนี้นะจำได้แม่นๆอย่างนี้นะครับนะพอเราไปดูพอเราไปดูองค์อื่นๆเนี่ยนะครับที่มันอยู่ในตลาดอยู่ในแผงพระหรือว่าอยู่ในบ้านใครหรืออยู่ในคอใครหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าเออมันมันเป็นนี้ไหมมันคมชัดแบบนี้ไหมมันเหมือนแบบนี้ไหมนะครับ นะแล้วก็ดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับผมบอกกันเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มัน ต้องเกิดจากการฝึกฝนเรียนรู้นะครับนะไม่ใช่ว่า ดูวันเดียวก็จะเก่งเรียนวันเดียวก็จะรู้นะครับมันไม่อย่างนั้นหรอกครับนะฮะมันไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับไม่ว่าใครนะครับมันก็จะมีความ ชำนาญเกิดจากการฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้แล้วก็อยู่กับมันให้นานที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงครับนะคือผมไม่ได้บรรยายจุดตายจุดอะไรนะแต่เอาให้ท่านดูพระแท้ก็แล้วกันครับพระที่ผมลงเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพระแท้ทั้งนั้นครับเป็นพระแท้ที่มีราคาหลักล้านทั้งนั้นนะครับพวกนี้นะครับหลักล้านทั้งนั้นนะครับ ถามว่าพระแท้พระ หลักล้านแบบนี้เราจะหาดูที่แบบว่าจะหาที่เชื่อมั่นได้ง่ายๆไหม ใช่ครับบางทีดีไม่ดีนะครับลงไปอยู่ในในในเอาง่ายๆว่าลงในเน็ตนะคุยภาษาบ้านๆเราลงในเน็ตเนี่ยมันก็ไม่ได้แท้ทุกองค์นะครับนะครับบางองค์ก็เอาพระเก๊ไปลง นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่าใน Facebook อะไรกันแล้วแต่บางบางองค์เขาก็เก๊นะครับนะบางองค์ก็เก๊ นะครับแต่นะครับพระที่ผมนำมาลงให้นะครับหรือนำมา บรรยายหรือว่าบอกแบบนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ แท้เป็นมาตรฐานสากลนิยมทั้งนั้นนะครับนะของผมเนี่ยนะครับผมลงผมไม่ได้คุยนะแต่ว่าผมเนี่ย นำพระที่มันมีการซื้อขายจริงนะครับแล้วก็รู้จักเจ้าของด้วยนะครับว่าเจ้าของนั้นระดับไหนเป็นใครนะครับกล้าซื้อกล้าขายแต่ละองค์นั้นมายังไงนะครับอย่างองค์สุดท้ายนะครับองค์นี้นะองค์นี้เป็นองค์ของคุณต้นท่าพระจันทร์นะครับเนี่ยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าเป็นเซียนเหรียญนะนะเป็นเซียนเหรียญระดับต้นๆของประเทศกันแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย มีมูลค่าราคาสูงมากนะครับก็ดูเอาไว้นะครับนะดูเอาไว้แบบอย่างนี้นะครับนะเห็นอย่างเงี้ยก็หลักหลายๆล้านบาทนะครับนะถ้าเราจะจะซื้อมาครอบครองอย่างเราไม่ได้ไม่ต้องซื้อหรอกครับนะดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็หามาขายให้เขาแบบนี้ครับไม่ต้องมองว่านี้งอนเก๊อย่างนี้เก๊ไม่ต้องไปไปเถียงเขาแล้วครับนะเราถ้าเราอยากได้เงินเขาต้องเอาอย่างที่เขาต้องการนะครับนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างที่เราต้องการหรือเราคิดว่าแท้เราก็จะไปบังคับขายให้เขาพอเขาไม่ซื้อเราก็ไปด่าทอล่อแม่ล่อพ่อเขามันไม่ถูกนะครับนะนะครับบังคับใครไม่ได้หรอกครับนะครับมันต้องเอาที่ความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงคือเขาต้องการแบบนี้หาแบบนี้ไปขายเขาเราต้องการแบบไหนหรือว่าเราคิดว่ายังไงแท้ยังไงดีเราก็ นะครับเอาไปใช้เองนะครับ นะครับวันนี้เต้เมืองมินนะครับนะบรรยายมันถึง ช่วงสุดท้ายนะครับนะก็ขอฝากให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับนะ พยายามตั้งใจเรียนรู้ครับนะฮะมุ่งเน้นไปในสิ่งที่มันถูกมันควรนะครับก็คือว่าพยายามหาผ้าแท้ดูรูปนะฮะไอไอไอไปซื้อเนี่ยคงคงจะเอาง่ายๆว่า สุดสุดสุดแขนนะไกลมือนะครับก็ดูจากรูปภาพนะครับผมพยายามที่จะ นำรูปภาพพระแท้มาประเคนให้ท่านดูถึงในมือถือนะครับนะวันตรงนี้นะครับนะก็ฝากเอาไว้นะครับ นะเบอร์โทรศัพท์ของผมนั้นคือเบอร์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่งนะครับอันนี้เบอร์ผมนะครับแล้วก็ส่วน ไอ ดี ไลน์ นั้นคือ ไอ ดี มีแต่ตัวเลขอย่างเดียวนะกดไปที่ ไอ ดี ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง หก หก สาม สอง เก้า นะครับ นะหก สอง หก หก สาม สอง เก้า นะครับนะศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ ก็แอดไลน์ไปนะครับเบอร์ถามว่าไอ้เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่งเนี่ยมันเป็นเบอร์โทรมันเป็นเบอร์โทรนะครับแต่ว่าผมใช้ทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับไม่สะดวกที่จะคุยเรื่องพระนะครับเบอร์ที่จะคุยเรื่องพระคือเบอร์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่งนะครับก็ถ้าจะโทรคุยเรื่องพระกับผมกรุณาโทรที่เบอร์นั้นเพราะถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยโทรไปแล้วผมก็จะไม่รับนะครับแล้วก็ เอ่อ แอดไลน์ก็คือแอดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง หก หก สาม สอง เก้า แอดให้ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดนะครับ ใส่อุ้งมือเลย แล้วก็ถ่าย นะฮะถ่ายมันใกล้ๆให้อย่าถ่ายไกล อย่าถ่ายเบลอนะครับ เพราะเบลอถ้าท่านมอง ถ้าท่านมองดูแล้วเนี่ย มันยังเบลอมองไม่รู้เรื่องนะครับ ผมก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับนะครับ แล้วก็พยายามนะครับ ถ้ารู้แล้วเก่งแล้วนะครับ เชื่อมั่นว่าแท้แน่นอน ไม่ต้องส่งมาหาผมนะครับ ผมไม่อยากดูพระท่าน ไม่อยากวิจารณ์ ไม่อยากอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากทะเลาะเบื่อรำคาญนะครับนะขี้เกียจรำคาญนะครับ รู้ว่าดีเลยต่างๆปุ๊บท่านเก็บขึ้นคอหรือว่าจะไปขายที่ไหนก็ไปเลยนะครับ ก็ไปลุยเองเลยนะครับ ไม่ต้องมาส่งมาขอความเห็นผม ถ้าจะส่งให้ผมดูกรุณาบอกว่าช่วยพิจารณาแล้วก็ออกความเห็นได้ได้ได้ตามสมควรแก่เหตุอะไรอย่างนี้นะครับ บอกแบบนี้เลยแล้วผมจะออกความเห็นให้ ถ้าไม่งั้นผมก็จะอ่านเฉยๆนะครับ วันนี้เต้ยมินขอลาสวัสดีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ